ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกำลังเดินทางไปเชียงรายนะครับ แล้วก็ผมเดินทางบ่อย แต่ก็หันไปดูดิคนเข้าคิวเยอะมาก เห็นปะ คนจะรอคิวเยอะมาก นะครับ ผมเลยไม่ใช้โดยใช้วิธี มาเช็คอินที่ตู้ kiosk นะครับ ตู้ kiosk ซึ่งก็เห็นนี่ไงหน้าตาแบบนี้อยู่บริเวณนี้เต็มหมดเลย นะครับ วันนี้ผมก็เดินทางด้วยสายการบินไทยเวียตเจ็ตเราก็กดเลย กดที่ไทยเวียตเจ็ตนะครับไทยเวียตเจ็ตมันก็จะขึ้นมาแล้วก็กดแตะเพื่อใช้งาน นะครับ กดตกลง นะครับ ตกลงเสร็จนี่เรามีหมายเลขการจองเดี๋ยวโทรศัพท์ผมอยู่แล้วนะครับ DDHBVZ เดี๋ยวเรากดระบุหมายเลขจอง นะครับก็กดตัวเลข D D นะครับ H B แล้วก็ V แล้วก็ Z ครับแล้วก็กดยืนยัน ครับมันจะขึ้นมารอสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นมาผู้โดยสารนะครับ ก็ชื่อนพรุต
เช็ครายละเอียดนะคะ
เช็คละเอียดว่านพรุตบุญเจริญนะครับ ก็โอเคถูกต้องติ๊กถูกต้องนะครับ
ติ๊กเลย
ไม่ไปติ๊กแล้วก็ยืนยัน ครับ ก็รอสักครู่หนึ่งก็จะขึ้นมาครับ ก็เขาให้เราตรวจสอบก็ลงรายละเอียดของเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็
ว่าของอันไหนที่คุณห้ามเอาขึ้นไปบ้าง
ต่อไป ห้ามเอาขึ้นเครื่องนะครับ สิ่งของต้องห้ามแล้วมัน
จากนั้นพอคุณรู้เรื่องปุ๊บคุณก็
กดยืนยัน
กด ยืนยันเลยว่าคุณรู้แล้วนะรับรู้
รับทราบ รับรู้เสร็จปั๊บก็จะขึ้นมา
คุณก็เช็ครายละเอียดอีกรอบนึงว่าเที่ยวบินอันนี้ถูกไหมชื่อเราถูกไหม
ผู้โดยสาร นะครับ ชื่อเลขที่นั่งนะครับเรียบร้อย
เลขที่นั่งก็ตอนนี้คุณก็สามารถดูเลขที่นั่งของคุณเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็กดยืนยันอีกรอบนึง
น้ำหนักกระเป๋าไม่มีนะ
กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แค่นี้เราก็ข้างล่างกันครับ boarding pass จะไหลออกมา
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ก็จะมีอันนี้ออกมานะคะ
นะครับ boarding pass เราได้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
แค่นี้ก็บินไปเชียงรายได้แล้วครับ
โดยไม่ต้องต่อคิวยาวเลย
ไม่ต้องรอคิวเลยเห็นไหมคิวยาวเฟ้ยเลยข้างหลังผมเนี่ยคิวยาวเลยไม่ต้องรอ โอเคนะครับบ๊ายบาย